เออหมดหมดหมดโอ้ยหมดหมดดำหน่อยเต็มมือเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย หมดหมด โอ้ยงาม
ตัว
ไปซ้ายมือก่อน เออนี่ เฮ้ยผัดกะเพราสุดยอดพี่
รุ่นเพิ่นเอาหมู่บ้านตัว
โอ้
อิหยังสมัครน้ำลายเจ้าของติ
หิวน้ำ
คือค่ะ ไปบ่ฮอด
เขาเป็นตาเป็นหมันบ่มื้อนี้
เขามาอยู่หนักเด้อ สวัสดีค่ะมื้อนี้เจอกันอยู่ที่บ้านจราดอีกรอบเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ มากันหลายคน มา จะเขาสูงบ่สูงดอกค่ะพี่น้องก็ มีคนเพิ่นพานำทางมาเพิ่นว่า พามาเอาเห็ดผึ่งตับเต่าอีตัน ตอนนี้ก็มาหอดจุดแล้ว ยังขึ้นเนินขึ้นยังมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปสู่อ้ายไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมานปานใดมื้อนี้วันที่13 กันยา67ไป เห็ดผึ้งตับเต่าอีตันอันนี้ผัดกะเพราแซ่บคือกันเด้อค่ะพี่น้องนี่ เนื้อแน่น
บอกได้เลยว่า
โอ้ยกรุบ
กลิ่นตัวกลิ่นเฉพาะตัวแทบจะไม่มีนะครับ
บ่มีบ่มี
แซ่บมากแซ่บมากหวานด้วยนี่ครับผมก็เห็นแล้วคือกันมาเด้อขวัญเอ้ย เห็นแล้วครับ
ก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว
กำลัง
บ่หมายถึงว่าได้เกียรตินะ
อ่ะ ตัดขาแบบให้แทบจะเบ็ดเสร็จเลย โอเคขอบคุณครับ
ดอกงามค่ะพี่น้อง กึดกึด กึดกึด
นี่ ส่วนตัวผมนี่ ยอมรับเลยเห็ดเผิ่งตัวนี้ เนื้อแน่นมาก อร่อย
มันยำ
ย
ที่ให้ตะมูติ
นี่
เนี่ยเอาเนี่ย
กำลัง ออก
นั่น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 ละนั่นละ ไปแล้ว
ไปสิพัดเนาะอายเนาะ
โอ้ย แกงใส่กะทิเปียงมือแรงไหม หน้าตาดอกเพิ่นอาจสิบ่งามครับพี่น้อง
ดอกกำลังกรุบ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  ปี2 ปีที่แล้วเนาะอัน ที่เตะพาไป
โอ้
ก็เอิ่นอันนี้300
300ไร่ครับอันนั้นอยู่ข้างหน้า
อีพ่ออีแม่
อันนั้นโอ้บักสุดๆเลยนะ
คนจะกาผ่า
เป็นหมื่นๆดอก
กัน กับใบใหม่
แม่น
ดอกไม้ นี่ สี คนเคยกินสิหูว่าเห็ดนี่เป็นเห็ดที่แซ่บอีหลี เฉพาะคนเพิ่นเคยกิน
โอ้ยเพิ่น
สิหูเลยว่าแซ่บมาก
คือมึงแต่ว่าเห็นเห็ดละโงกกับเห็ดอีตันนี่อยู่คู่กันนี่หยุมเห็ดอีตันก่อนครับ
ดอกกำลังพอดี
หมูนะครับพี่น้อง
มามามา
มีดอกต้นสองดอก
คือมึงเอาโลดพี่น้องเห็ดออกอยู่ดาก
อยู่ดอกเขาแต่เด้อพี่น้องดอกเขาเจย เบิ่งเอาเนี่ยเบิ่งตาทางดากก็ฮู้ดอกพี่น้องเนี่ย
ดอกเขาเจย
ดอกไม่พริกนี่แหละ
ร้อนออก
อย่ายัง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  ห้ามยังห้ามยัง
มาแม่ตาพิง
บรรยากาศครับพี่น้อง มันหมานกันสุขุสุขคนครับเฮงเฮงปังปัง ม่วนครับพี่น้อง
เบิด ใหญ่สถานที่ มื้อนี้มาหมองใหม่บ่องเฮ็ดตับเต่าหมองใหม่หลอดหินหลอดโขดลง ขึ้นเขาลงเขา
เด็กกิ่งลงมาด้วยวิทย์ตำละทีละ
ปอกก่อน
พูด เดี๋ยวละพี่น้อง ถ้าเจอพามาผจญภัยเด้อค่ะ คุณป้าคุณแม่ สู่ผู้สู่คน
เออ
หมอบเด้อคุณแม่ <laughs> อันสิตำหิน พูด ช่องหลืบเขา เห็นแต่ทางอุบลดอกเพิ่นอันนี้กับทาง อุ๊ย ทางบ่าวดอน อยู่ชัยภูมินะ ลงเขา เขากะ เขาในจังหวัดสุรินทร์นี่บ่สูงดอก คล้ายๆว่าเป็นภูน้อย
มาเด้อ มาเด้อ ลง ลง
ลงบ่เท่าใด แต่ตอนขึ้นนี่ติ <laughs> อ้ายแล้วลงจากเขาละใดล่ะ อ้ายเสิร์ช หมู่เฮามาขึ้นเขา <laughs> เออ อ้ายแล้วหนี
เราบ่ลง ลง
อ้ายแล้วหนีน้ำท่วม ให้เราฮู้จังหวะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องจังหวัดเชียงรายด้วยครับเด้อ
แม่น จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง สู้ๆ
เสียก็หลายคน
นี่ริมสันเขา
นี่ครับ ขอบคุณครับ
เห็ดหน่อยกว่านิ้วมืออ้าย
เดี๋ยวถ่ายอยู่หั่นก่อนเด้อ แป๊บนึง ผมเก็บเห็ดแป๊บนึง ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ดอกน้อยหลายนี่ นี่ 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 ระวังของเครือเด้อ
ตัดเอาใส่กระต่ายไว้ก่อน
บ่ายเห็ดบ่นี่ เดี๋ยวให้นี่
บ่ายเห็ดบ่ถนัด นี่ครับ โดไม่รู้ล้มอีกแล้ว นี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นดอกครับตอนนี้ นี่คือต้นโดไม่รู้ล้ม สมุนไพรชั้นดีของไทยเรา
อุ้ย เต็มตาสิได้พ่อ อันนี้บ่นี่ 2 กิโลบ่ มัน
มา มา ถือเสียมถือกระต่าไปเลย
บ่แน่นเลย ไห
ถือเสียมถือกระต่าไปเลย เห็นบ่นั่น อยู่ไสล่ะ เหลี่ยมนี่เห็นดอกเห็ดบ่น้อนี่เนาะ
นี่ดอกซ้ำนี่แค่นี้นี่ เต็มไว้
แม่น
อุ้ย แทบสิบ่ฮู้เลยว่าเป็นดอกเห็ดซ้ำพ่อ นี่เฮายากกะ
พูนพูน
เออ เป็นดอกซ้ำนี่ นี่ตัน
เห็ดเผิ้งตับเต่าอีตัน หรือเห็ดเผิ้งอีตัน หรือเห็ดเผิ้งขาต่ำ
เผิ้งเหลืองขาต่ำ เรื่องเห็ดด้วยนี่
แม่น
อุ้ย
ครับผม มาพี่ มาพี่
อุ้ย
นี่ครับ เป็นคือก้อนขี้ดินแหละพี่น้อง
แต่พ่อบ่เห็นเห็ด
แม่น
นี่ เบิ่งสิล่ะ สังเกตเบิ่ง แต่สิว่าแต่บ่แม่นเห็ดเนี่ย
1 2 3 4 5 6
4 5 6
ต้องนั่งเบิ่ง
นี่ดอกไม้เต็มเลย
บ่เอาดอก
โอ้ย สิหัวได้สิ
พี่แม่พี่น้อง เห็ดแม่ป้าดอกงามงามงามพี่น้อง พี่แม่ จักเพิ่นพากันตื่นอีหยังเด้ มัน พี่แม่เห็ดมีแต่ดอกงามๆ ไหมครับ
นี่ผึ้งดำนี่ นี่ ถ้าเจออยากพ้อแฮงแบบนี้นี่
แม่น
อยากกินอยาก โอ้
ดอกเดียวนะ
เออ
อีพอฝ่ายผูกแขน
ใส่นี่ละหาเบิ่งติล่ะ ตาเป็นตุ่ม เห็ดผึ้งแต่ละชนิดนี่แซ่บๆ เลย
แม่น
ถึงสีสันเขาสิบ่นี่แต่แซ่บแฮง
ของดีของแซ่บ
นี่ขาลายเลือด
เอาไปก่อนก็ได้
แต่ดอกกะพัดแซ่บเด้อเนี่ย หมด แหวก โอ้
อุ้ย
พี่ กลัวสิหันหัว ถือกันนี่อีกแล้ว ถือหัว
ดอกนั้นบ่เอาดอก เอาดอกเพิ่นนั่นครับ
โอ้ย มามื้อนี้ดอกใหญ่ ดอกงามค่ะพี่น้อง แซ่บ มาพี่
โอ้ย
เอา
เอา
ปลูกใหม่ จักเด้อ
เอาเลย เอาเลย ฮู้อยู่ อันนี้เพิ่นอายกล้อง
บักบกอันนั้นมาพี่
โอ้ย ตัวเท่ากัน ไปยัง
งาม นี่ เบิ่งเถอะ นี่ข้าวดง ดอกแรกของวัน เผิ้งแดงคราม พูนดอกนึงอยู่พู้น หน้าหอ นี่หยังอีกล่ะ
โอ้
นะ
เออ ว่าเห็นตัวนั้นว่าแต่ข้อขวดเบียร์
อุ้ย อีหยังล่ะอ้าย
จรวดอภิกี
อุ้ย
จรวดอภิกี
อันนี้เบิดยังนี่
อันนี้ M60
M60
อันระเบิด
โอ้ย
ระเบิด
อันนี้ได้ขวดเบียร์สร้าง
อันนี้ ลูกอภิกีเลยนี่
อุ้ย อีพ่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่นี่
เฮ็ดเฮียมาเอาเด้อ
โอ้ย
แต่ย่านคักวะ
เนาะ
ระวังเด้อครับ ผู้ใดมาเก็บเห็ด
ป่าบ้านตลาดนี่มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
เออ เออ
เขาว่าแต่ไม้เห็ด
บ่ ผู้ใดมีถุงยางมัดต้นไม้ไว้เนี่ย
บ่มีติ มีแต่ผ้าใน นี่เนาะ บ่ผิดเอากล่องมาให้ถือ เอ้า อ๋อ เห็ดเผิ้งแซ่บ ตั้งกล้องเอียงๆ นี่ก็เห็ดเผิ้งข้ามกัน เจ้าที่แกงแซ่บอยู่ได้ล่ะ เห็ดเผิ้งอีหยัง แต่ว่าเห็ดเผิ้งกินได้ เดี๋ยวไปถามเขาอีกเทื่อหนึ่ง เอ้ย มีดอกตูม โอ้ อีบพอ
ย่างไปใส่ๆ บ่ว่างั้น
คือเอิ้นคือบ่มา
มีอยู่
อู้
มีเราลุกขึ้น ย่างไปทางไหนก็เงียบหมดเลย โอ้ ย่างขึ้นไปพุ่น จั่งใดบุ
ย่างหาหมู่นี่แหม เจ้าของย่างหลงป่าหลงดง ยังแต่อันนี้ได้ไอ้พ่ออันนั้นหลาย
อันไหน
ลูกระเบิด พ่ออันนั้น
ย่างไปทางไหนผู้ว่าหันเป็นเงียบๆ หูเป็นเงียบไปได้ไหม
ช่วงหูดับบ่
เออ เป็นอื้อแล้วอึ้ง แล้วมันเป็นอื้อๆ นะ ก็เลยยืนนิ่งๆ แล้วก็นั่งลง แล้วก็ยืนขึ้นตั้งสตินั่ง
ได้ยินหมู่เขา
เออ จั่งค่อยได้ยินเสียงเวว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 มาตัว
เห็ดเผิ้งแดงขามตัวนี้ โอ้ย ได้ขา มาแล้วผัดแซ่บ
ฝนตกใส่ทุกมื้อ
เผิ้งเขาหัวหยอง
เห็ดเผิ้งเขากำครับ มึงที่ละพี่น้อง เพิ่นพากันย่างไกลดอกเห็ด มึงบ่พากันเอาแหม เห็ดเผิ้งเขากำเด้อนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ
พอแล้ว โอ้ย อยากพอจังซี่เลย เห็ดเผิ้งเขากำเขาเกิมนี่
โอ้โห ผมเอาดอกใหญ่ๆ
อยากพ้ออยากเห็นอยากได้พี่ แกงผัดกะเพราแซ่บๆ โอ้ย หมด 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 หมดคัน
เร็วๆ เร็วๆ คือบ่เอาเสียม ตัวน้อยๆ นี่ ตุ่มนี่ตัว
เออ โอ้ย มีแต่หมด
ทั้งแสบทั้งคัน
เออ หมด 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 โอ้ย มดดำหน่อยเต็มมือเลย โอ้ย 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 มด มด โอ้ย งามๆ ไปซ้ายมือก่อน เออ นี่ เอ้ย ผัดกะเพราสุดยอด
รุ่นเพิ่นเอามื้อวานตัวนี้ รุ่นนี้เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บ
เอามาบ่หอนแล้วว่ะ โอ้ โอ้ โห จังซี่ ว่องหาบ่ถูก
อิหยัง สมัครน้ำลายเจ้าของติ
หิวน้ำ
เอ้า เก็บ เก็บ เก็บ
แ
กงกินก็แซ่บ
นี่เขาเชื่อเลยเด้ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งที่จังซี่แซ่บแฮง คันคนบ่เคยกินหรอกว่า กำปาด เอากำแล้ว เขากัน โอ้ มีกันเลย ทั้งเขากำ ทั้งเขาดงหัวหอม เขาดงหอม แน่นๆ โอ้โห นั่นล่ะดอกเห็ดว่าไง ผู้หาหลายเป็นจุ่มเลย แดดอุ้ยขาว เห็นตัวหนองมันตัว โอ้โห นี่ล่ะเดี๋ยวเห็นหลายดอก ตัวยาวมาก
ทั้งเขากำทั้งขาไล่
นั่นล่ะ อีก อ๋ออีกดอกหนึ่งอยู่กันแล้วนะ นี่ ขาลายติดนี่ดิ
เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย งามครับงามแฮง นั่นล่ะยายอาจเอานั่นล่ะ
มาดำงาม
งามงาม
กำปื้อปื้ออยู่แม่เอื้อย
เขาหน่อยเขาหอม ที่ทางออกไป
ปัญหาหลักๆมาแม่มาพี่มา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 พี่มาพี่ครับมาพี่ ครับมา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 พี่มาพี่
นี่เก็บแถวนี้
มาพี่ อย่าลงไปเด้อทางนั้น
นั่นเห็นไหม
นะครับนะทางนั้นเป็น slope ลงไปครับ นี่แม่ขึ้นไปพี่ขึ้นไปพี่เด้อครับรถกระจอดอยู่น้ำกันพุ่นละรถพวกผมกระจอดอยู่พุ่นละ
อันรถหลายๆหัน
แมนแมนครับจอดอยู่น้ำกันพุ่นละ พี่น้องจากปางกูครับ เอิ่นล่อเพิ่นก่อน พี่น้องจากปางกูหลง
เข้าน้อย
เฮ็ดเพิ่งเขาน้อยพุ่นนะคือสิใหญ่แท้
เอ้ยหมานซะเด้อค่ะพี่น้องนึกว่าแต่สิบ่หมานกับหมานมีแต่แน่นๆอีกคือเก่า
แน่นๆแบบมีคุณภาพเลยครับพี่น้อง
สุดยอด
ถอยทับแล้วครับพี่น้อง ถอนทับแล้วในเวลาอันสมควรแล้วพี่ ฟ้าก็ครึมแน่นั่นแล้วล่ะครับพี่น้องตกบ่ายละ ไปรอสรุปยอดครับผม
หน่อยแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้อง หมานอยู่สรุปยอดนะคะเนาะนี่
ให้มึงอีกรอบครับพี่น้อง
แน่นๆเลยนักหนัก
งามๆเลยล่ะ
ประทับใจเลยนึกว่าแต่สิประมาณ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผม ฝนลิ่นแล้วไปครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ